ข้อใดกล่าวถึง ดี เอ็น เอ ได้ถูกต้องนะครับ หน่วยย่อยของ ดี เอ็น เอ ก็คือโครโมโซมนะครับ ดี เอ็น เอ ย่อมาจาก deoxy นะครับ deoxynucleic acid ดี เอ็น เอ ประกอบไปด้วยไนโตรน้ำตาลไรโบสไนโตรเจนแล้วก็หมู่ฟอสเฟตแล้วก็ถูกทุกข้อนะครับ ตอบข้อขอควายนะครับ ดี เอ็น เอ ประกอบไปด้วย หนึ่ง น้ำตาลไรโบสนะครับ สอง ไนโตรเจน สาม หมู่ฟอสเฟต ดี เอ็น เอ ย่อมาจาก deoxy นะครับไรโบนะครับ ต้องมีไรโบด้วยนะครับ ribonucleic acid นะครับ หน่วยย่อยของ ดี เอ็น เอ นะครับ ไม่ใช่โครโมโซมเนาะ ในโครโมโซมเนี่ยนะครับปึ๊บจะมี ดี เอ็น เอ อยู่นะครับ เนาะนะครับตอบข้อคอควายครับเมื่อนำเซลล์ผมนะครับของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปตรวจโครโมโซมนะครับ จะได้โครโมโซมเป็นอย่างไรนะครับ เด็กผู้หญิงนะครับเป็นเซลล์ผมถูกไหมเป็นผมของเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงก็มีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเนาะส่วนผู้ชายนะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย นะครับ ฉะนั้นนะครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับ ยี่สิบสอง คู่นะครับ แล้วก็มี เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ตอบข้อขอไข่ครับนะครับข้อที่สามนะครับกำหนดให้ H ก็คือ แอลลีนคนปกติ ส่วน H เล็กก็คือคนที่ป่วยเป็นทาลัสซีเมียนะครับ ถ้าพ่อเป็นทาลัสซีเมียนะครับ H เล็ก H เล็กนะครับ แม่เป็นพาหะนะครับ ลูกมีโอกาสใดบ้างนะครับ แม่เป็นพาหะก็เป็น H ใหญ่ H H เล็กถูกไหมครับ ตัว H นะครับเราก็แยกนะครับ อันนี้เนี่ยคือยีน H ยีนเดียว ถ้ายีนที่มันซ้ำเราสามารถเขียนแค่รอบเดียวได้ถูกไหมครับ ส่วนยีนที่ไม่ซ้ำนะครับหนูก็ต้องแยกเป็น H ใหญ่กับ H เล็กนะครับ แล้วก็เกิดการรวมตัวกันใหม่นะครับ H ใหญ่ H เล็กนะครับกับ H เล็ก H เล็กนะครับ ฉะนั้นนะครับลูกมีโอกาสจีโนไทป์ก็คือยีนใดบ้างนะครับ ก็คือ H ใหญ่ H เล็กนะครับ แล้วก็ H เล็ก H เล็กนะครับตอบข้อขอไข่ครับ ข้อที่สี่นะครับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมีเซลล์ไข่นะครับเป็นเซลล์สืบพันธุ์เนาะถ้าเซลล์ไข่นี้มีโครโมโซมสิบแท่งนะครับเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เซลล์ไข่นี้จะมีจำนวนโครโมโซมเท่าใดนะครับอ่าอันนี้เป็นเซลล์สืบพันธุ์ถูกไหมครับเซลล์สืบพันธุ์จะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับไมโอซิสนะครับโครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับจากสิบแท่งนะครับโครโมโซมก็จะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือห้าแท่งนั่นเองนะครับเนาะตอบข้อกอไก่ครับมันต้องมีอย่างละครึ่งเพราะว่ามันต้องเอานะครับครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่นะครับโครโมโซมก็เลยจะต้องลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนะครับ ดัดแปรพันธุกรรม ข้าวสีทอง ปกติข้าวสีขาว อันนี้มันดัดแปรพันธุกรรมถูกไหมนะครับ ดอกไม้สีส้มอันนี้ไม่เกี่ยวมันก็ผสมพันธุ์ทั่วไป หิ่งห้อยเรืองแสง อันนี้หิ่งห้อยปกติก็เรืองแสงอยู่แล้วถูกไหมครับ ฉะนั้นตอบข้อกอไก่ครับ มันใส่วิตามินนะครับเข้าไปนะครับทำให้ข้าวจากสีขาวกลายเป็นสีทองเนาะนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ ดอกไม้สีส้มมันเกิดจากผสมกันนะครับ ผสมพันธุ์กันโดยทั่วไปเนาะ แล้วก็หิ่งห้อยอันนี้เป็นธรรมชาติของของสัตว์นะครับของสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วนะครับ ตอบข้อกอไก่ครับ ข้อที่หกนะครับคลื่นเชือกขบวนหนึ่งนะครับ เมื่อนะครับพบว่าเมื่อนับจำนวนรอบคลื่นพบว่าในหนึ่งนาทีนะครับคลื่นเคลื่อนที่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบรอบนะครับ ความถี่เป็นเท่าใดนะครับความถี่ก็คือนะครับจำนวนรอบต่อวินาทีนะครับ อันนี้เขาให้มาหนึ่งนาทีนะครับ มี ยี่สิบ รอบนะครับ เอาไปหารวินาทีครับ หกสิบ วินาทีนะครับนะตัดตัดหก หนึ่ง หก สองนะครับ ฉะนั้นความถี่นะครับ ความถี่ก็เท่ากับสองเฮิรตซ์นะครับ ตอบข้อขอไข่นะครับคำว่าความถี่ก็คือจำนวนรอบต่อวินาทีนะครับ หรือว่าเฮิรตซ์เราก็เอารอบไปหารด้วยวินาทีที่มันเคลื่อนที่นะครับ หรือเราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับ ก็คืออ่าหกสิบ วินาทีนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบ ฉะนั้นถ้าหนึ่งวินาทีนะครับ คณิตศาสตร์นะครับ อันนี้ขึ้นไปคูณนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณหนึ่งนะครับ แล้วเอา หกสิบ วิไปหารนะครับ หาร หกสิบ ตัดตัดครับ ตอบข้อขอไข่ครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ คลื่นน้ำกระบวนหนึ่งพบว่าใน ห้า วินาที เคลื่อนที่ได้ ยี่สิบห้ารอบ คลื่นคลื่นขบวนนี้มีความยาวคลื่น สิบ เซนติเมตร คาบกี่วินาทีนะครับ คาบก็คือเวลาที่เคลื่อนที่ได้หนึ่งรอบถูกไหม เวลานะครับในหนึ่งรอบจะเป็นเท่าไหร่นะครับ จากสูตรนะครับ ความถี่ F กับ T มันจะตรงกันข้ามกัน F เท่ากับหนึ่งส่วน T ถูกไหมครับ ตัว F ความถี่นะครับ ความถี่ก็คือเอาหามาจากจำนวนรอบนะครับจำนวนรอบหารวินาทีนะครับ เห็นไหมได้ ยี่สิบห้ารอบนะครับ ใน ห้า วินาทีนะครับ ก็ความถี่ก็คือ ห้า นะครับ ห้า เฮิรตซ์นะครับ รอบต่อวินาทีเนาะ เฮิรตซ์หรือ ห้า เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ เอามาแทนค่าเลยครับปึ๊บ T ก็เท่ากับ หนึ่ง ส่วน F ครับ หนึ่ง ส่วน ห้า หนึ่ง ส่วน ห้า เท่ากับ ห้า สอง เป็น สิบ นะครับ ศูนย์จุดสอง วินาทีนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อกอไก่ครับ นะครับ อันนี้คือคาบเนาะนะครับในสูตร F นะครับความถี่นะครับก็คือจำนวนรอบหารวินาที แล้วก็ความถี่กับคาบมันจะ F เท่ากับ หนึ่ง ส่วน T นะครับ มันจะเป็นตัวตรงกันข้ามนะครับ ข้อที่ แปด นะครับ ข้อใดเป็นประโยชน์ของคลื่นไมโครเวฟนะครับ รังสีคอสมิกจากอวกาศคอสมิกตัวนี้เป็นรังสีแกมมานะครับ นะครับ การใช้ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่เราใช้แหละนะครับ Wi-Fi ไร้สายมันคือคลื่นไมโครเวฟครับ นะครับ ส่วนการตรวจวัดอุณหภูมิกับการใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ พวกนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นคลื่นอินฟราเรดครับ นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไข่ครับ Wi-Fi มันคือคลื่นไมโครเวฟนะครับ ข้อที่ เก้า นะครับ แสงตกกระทบกับ กระจกผิวราบดังรูปเขาบอกว่าถ้าแสงทำมุม หกสิบ องศากับกระจกเงาราบนะครับนี่นะครับทำมุม หกสิบ องศากระจกเงาราบนะครับ มุมสะท้อนจะเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะนะครับ มุมสะท้อนนะครับจากกฎการสะท้อนนะครับ มุมปุ๊บอันนี้คือรังสีตกกระทบถูกไหมครับ ซึ่งรังสีตกกระทบตัวนี้นะครับ จะทำกับเส้นแนวฉากนะครับ มันเป็นตรงนี้ไปแล้ว หกสิบ ฉะนั้นเหลือตรงนี้ สามสิบ ถูกไหมครับ สามสิบ นะครับ ซึ่ง สามสิบ องศานี่คือมุมตกกระทบ นะครับ ตามนะครับกฎการสะท้อนมุมตกกระทบก็เท่ากับมุมสะท้อนครับ เนาะฉะนั้นนะครับถ้าตกกระทบมา สามสิบ ก็ต้องสะท้อนออก สามสิบ นั่นเองตอบข้อ กอไก่ครับ เนาะนะครับมันทำมุม หกสิบ องศาถูกไหมซึ่งตรงนี้เป็นมุมฉากฉะนั้นเหลือ สามสิบ องศาตรงนี้ก็เลยเป็นมุมตกกระทบ นะครับและก็นะครับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนสองมุมนี้มันเลยเท่ากันนะครับ นะครับข้อที่สิบนะครับข้อใดกล่าวถึงการเกิดรุ้งได้ถูกต้องนะครับรุ้งเกิดจากการสะท้อนของแสงรุ้งปฐมภูมิคือรุ้งที่เกิดขึ้นก่อนที่ฝนจะตกรุ้งเกิดจากการหักเหและก็สะท้อนภายในหยดน้ำและก็รุ้งปทุติยภูมิคือรุ้งที่เกิดการกระจายแสงสองครั้งก่อนจะถึงตามนุษย์นะครับข้อนี้ตอบข้อ คอควายครับ รุ้งเกิดจากการหักเหแล้วก็สะท้อนภายในหยดน้ำนะครับไม่ใช่แค่เกิดการสะท้อนอย่างเดียวมันมีการหักเหแสงด้วยนะครับซึ่งรุ้งก็จะมีสองแบบก็คือรุ้งปฐมภูมิกับรุ้งทุติยภูมิถ้ารุ้งปฐมภูมิมาคือมันเกิดการหักเหครั้งเดียวนะครับก่อนที่จะมาสู่ตาเรานะครับหักเหภายในหยดน้ำนะแต่ถ้ารุ้งทุติยภูมิครับมันจะเกิดการหักเหสองครั้งนะครับภายในหยดน้ำแล้วค่อยมาที่ตาเรา นะครับตอบข้อคอควายครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ คนที่สายตาสั้นแสงจะเกิดการหักเหรวมกันเกิดภาพณตำแหน่งใดนะครับ อ่า อันนี้คือเรตินาของมนุษย์ถูกไหม อันนี้คือดวงตา นี่คือกระจกตา แสงเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วมันจะรวมกันตกที่นะครับก่อนถึงเรตินานะครับ เกิดภาพนะครับหน้าเรตินาครับ เกิดภาพไม่ใช่เกิดภาพอะ เวลาเนี้ยนะครับเรตินานะครับ เรตินาปกติแล้วมันจะต้องมาตกที่เรตินาพอดี นะครับ ก็จะเกิดภาพ แต่ถ้านะครับคนสายตาสั้นครับ แสงมันจะตกก่อนถึงเรตินานะครับ ตอบข้อขอควายนะครับ ทำให้นะครับเราต้องใส่นะครับสั้นเว้าถูกไหมต้องใส่เลนส์เว้านะครับ เลนส์เว้ามันทำหน้าที่กระจายแสงนะครับ กระจายแสงออกก่อนนะครับ นะครับ ให้มันมาตกนะครับที่เรตินาพอดีนะครับ เนาะนะครับที่เราเคยท่องกันไปว่าสั้นเว้ายาวนูนนะครับ สายตาสั้นใส่เลนส์เว้า สายตายาวใส่เลนส์นูนนะครับ ข้อใดนะครับแสดงทิศทางของแสงได้ถูกต้องนะครับนะครับ อันนี้ก็คือเลนส์นูนถูกไหมนะครับกลมๆนะครับแบบนี้อันนี้คือเลนส์นูน เลนส์นูนทำหน้าที่รวมแสงนะครับก็ขอไข่ถูกไหมครับนะรวมแสงนะครับ แสงมารวมกันนะครับขอควายไม่ใช่นะครับ อันนี้กระจายแสงโอ้ก็ไม่ใช่นะครับ เลนส์นูนรวมแสง ถ้าเลนส์เว้ากระจายแสงนะครับ ฉะนั้นตอบข้อขอไข่ครับ ข้อที่ สิบสาม นะครับเขาบอกว่าแสงเกิดการนะครับ เคลื่อนที่จากนะครับ x ไป y ไป z นะครับ ดังรูปตัวนี้นะครับ การเดินทางของแสงดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เกิดขึ้นเพราะว่าอะไรครับ มันเกิดการ หักเหถูกไหม เกิดขึ้นเพราะแสงเดินทางผ่านคนละตัวกลางนะครับ ตอบข้อกอไก่นะครับ ตัวกลาง x y z นะครับ เกิดขึ้นคนละตัวกลางเนาะนะครับ พอคนละตัวกลางมันเลยเกิดการหักเหแสงนั่นเอง ไม่ใช่สะท้อนนะครับ ไม่ใช่สะท้อนกลับหมดนะครับ ไม่ใช่กระเจิงนะครับ เนาะหักเหแสงจะเกิดเมื่อเดินทางผ่านคนละตัวกลางนะครับ ข้อ สิบสี่ นะครับ ข้อใดเรียงลำดับอัตราเร็วของแสงนะครับ ที่ผ่านตัวแต่ละตัวกลางได้ถูกต้องนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ อันนี้คือเส้นแนวฉากนะครับ เส้นปกตินะครับ มันจะมีการนะครับเบี่ยงเข้านะครับ กับเบี่ยงออกเนาะนะครับ การที่มันเบี่ยงเข้านะครับ หมายถึงความเร็วมันน้อยกว่านะครับ ความเร็วของแสงที่ผ่านตัวกลางนั้นมันน้อยกว่านะครับ ก็เลยเบี่ยงเข้านะครับ ฉะนั้นความเร็วของนะครับ x จะมากกว่า y นะครับ เพราะว่าเส้นมันเบี่ยงเข้าถูกไหมนะครับ เบี่ยงแคบลง แต่ถ้าจากเห็นไหมครับ จาก y ไป z นะครับ มันเบี่ยงออกนะครับ แสดงว่าความเร็วนะครับที่ vz จะมากกว่า vy นะครับ เนาะ ความเร็วนะครับที่มันมากกว่านะครับ มันก็เลยออกจากเบนออกจากเส้นปกตินะครับ แต่ถ้าตัวไหนตัวกลางไหนที่แสงนะครับ มันเคลื่อนที่ได้ช้านะครับ ได้ช้ากว่ามันก็จะเบี่ยงเข้านะครับ เบนเข้าหาเส้นปกตินะครับ ฉะนั้นนะครับ vx มากกว่า vy นะครับ แล้วก็ vz มากกว่า vy นะครับ ตอบข้อคอควายครับ นะครับเนาะ อันนี้คือความเร็วแสงแต่ละตัวกลางนะครับ ถ้านะครับ ถ้ามันมีความเอ่อเร็วน้อยกว่านะครับ ถ้ามีความเร็วน้อยกว่าก็จะเบี่ยงเข้านะครับ แต่ถ้ามีความเร็วมากกว่ามันก็จะเบี่ยงออกนะครับ นะครับ ตอบข้อคอควายครับ ข้อ สิบห้า นะครับ สมการใดคือปฏิกิริยาที่พบการเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถยนต์นะครับ การเผาไหม้เชื้อเพลิงเกิดจากแก๊สบิวเทนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แก๊สบิวเทนนะครับ อันนี้คือแก๊สพวกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนนะครับ ได้เป็นน้ำและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เราเรียกสมการในข้อขอไข่ว่าสมการการเผาไหม้นะครับ นะครับ หรือเราเรียกอีกชื่อว่าการสันดาปนั่นเองนะครับ คือการเผาไหม้นะครับ จะได้น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ตอบข้อขอไข่ครับ ข้อ สิบหก นะครับ สมการเคมีเป็นดังสมการนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตได้เป็นแคลเซียมออกไซด์นะครับ บวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เขาบอกว่าในระบบปิดนะครับ เมื่อเผาแคลเซียมคาร์บอเนตจนหมดนะครับ จนหมด แคลเซียมออกไซด์นะครับ สิบห้า กรัมนะครับ เนาะนะครับ สิบห้า กรัม และมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น เจ็ด กรัมนะครับ มีไหมเอ่ย เผานะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตจนหมดนะครับ เนาะ หมดเลยนะครับ พบแคลเซียมออกไซด์นะครับ สิบห้า กรัมนะครับ แล้วก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เจ็ด กรัม นะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตเริ่มต้นมีกี่กรัมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากฎทรงมวลถูกไหมครับ มวลก่อนเกิดปฏิกิริยานะครับ มวลก่อนเกิดปฏิกิริยาเท่ากับมวลหลังเกิดปฏิกิริยานะครับ ฉะนั้นนะครับก่อนเกิดมีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าหลังเกิดมี สิบห้าบวกเจ็ดเป็นนะครับ ยี่สิบสอง กรัม นะครับ แสดงว่าเริ่มต้นก็ต้องมี ยี่สิบสอง กรัมเช่นกันนะครับ ตอบข้ององูครับ ข้อ สิบเจ็ด นะครับ ข้อใดคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยจะเกิดเมื่อมีปริมาณออกซิเจนน้อยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การเผาไหม้เขาใช้พวกไฮโดรคาร์บอนถูกไหมครับนะครับคาร์บอนกับไฮโดรเจนเนี่ยนะครับพวกไฮโดรคาร์บอนนะครับทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ได้คาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำอันนี้คือการเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ จะมีนะครับออกซิเจนมากเพียงพอ แต่ถ้าเขาไหม้ไม่สมบูรณ์ครับไฮโดรคาร์บอนนะครับครูย่อเป็น ซี เอ็กซ์ เอช วาย นะครับ บวกออกซิเจนที่น้อยนะครับ จะเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำนะครับ จะมีคาร์บอนมอนอกไซด์เข้ามาด้วย ตัวนี้แหละคือแก๊สพิษ นะครับ ถ้านักเรียนได้รับเข้าไปสูดดมเข้าไปก็จะสลบนะครับ แล้วก็เสียชีวิตได้ เพราะว่ามันไปจับกับออกซิเจนได้ดีนะครับ มันทำให้เราไม่เม็ดเลือดเนี่ยไม่ได้ลำเลียงออกซิเจนนะครับ ก็อาจจะเสียชีวิตนะครับในที่สุดนะครับ ฉะนั้นนะครับเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับตอบข้องูครับ ข้อ สิบแปด นะครับ ข้อใดคือสารตั้งต้นของฝนกรดนะครับ สารตั้งต้นของฝนกรดก็คือนะครับ มีแก๊สมีเทน แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ข้อนี้ก็คือแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ ข้อ สิบเก้า นะครับนำสารละลายลิเธียมไฮดรอกไซด์ผสมกับแอมโมเนียคลอไรด์นะครับ พบว่าอุณหภูมิอุณหภูมิลดลง ห้า องศานะครับ แสดงว่าข้อใดถูกต้องนะครับ การที่อุณหภูมิลดลง ห้า องศานะครับ แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาเรียกว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนครับ เพราะว่ามันดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปนะครับตอบข้อกอไก่ครับนะครับ เนาะอันนี้ลิเธียมไฮดรอกไซด์มีสมบัติเป็นเบสนะครับ สารละลายแอมโมเนียคลอไรด์สารละลายที่ดูดความร้อนนะครับ ต้องบอกว่าปฏิกิริยานี้ปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ สารละลายหลังผสมคายพลังงานออกมาทำให้อุณหภูมิลดลงอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับอ่ามันเป็นมันเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ มันดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมไปนะครับทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิลดลงนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ข้อใดเป็นโพลิเมอร์นะครับอ่าคอนกรีตอันนี้เขาเรียกว่าวัสดุผสมนะครับ ยางรัดของเป็นโพลิเมอร์นะครับ แก้วเซรามิกนี่เป็นกลุ่มเซรามิกไม่ใช่นะครับ สายไฟฟ้านะครับ สายไฟก็ควรเป็นโลหะถูกไหมครับ มันถึงจะนำไฟฟ้าได้ดี ยางพาราเป็นโพลิเมอร์ ถุงร้อนใส่อาหารนี่ก็เป็นโพลิเมอร์นะครับ ถ้วยกระเบื้องกระเบื้องเป็นเซรามิกครับ นะครับพลาสติกเสริมใยแก้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็นวัสดุผสม นะครับเอา สิ่งที่เราต้องการนะครับมาผสมกันนะครับ เราเรียกว่าวัสดุผสม ฉะนั้นนะครับข้อใดเป็นโพลิเมอร์ก็คือข้อคอควายครับ กลุ่มยางพาราแล้วก็พวกถุงร้อนใส่อาหาร นะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลอดไฟชนิดหนึ่งนะครับ มีความต้านทาน ยี่สิบ โอห์ม มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน สอง มิลลิแอมแปร์นะครับ มิลลินะครับ มิลลิก็คืออ่าต้องเอาไปหารพันก่อนเนาะ ค่อยมาคำนวณนะครับ ค่าความต่างศักย์จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัว V นะครับ ความต่างศักย์จากสูตร V เท่ากับ I คูณ R ครับ V เท่ากับ I คูณ R I นะครับเขาบอกว่าเป็น สอง มิลลิแอมแปร์ก็คือ สอง หาร พัน นะครับ ค่อยจะเป็นแอมแปร์นะครับคำว่ามิลลินะครับก็คือหารพันนะครับความต้านทาน ยี่สิบ โอห์มนะครับศูนย์ตัดศูนย์ตัดนะครับเนาะนะครับก็กลายเป็น สอง สอง เป็น สี่ สี่ หาร ร้อย ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ โวลต์นะครับฉะนั้นนะครับความต้านทานนะครับความต่างศักย์ก็คือกอไก่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โวลต์นะครับข้อนี้หนูต้องแปลงนะครับ สอง มิลลิแอมแปร์ก็คือ สอง หาร พัน นะครับข้อ ยี่สิบสอง นะครับ นักเรียนกลุ่มหนึ่งทำการทดลองนะครับ วัดความต่างศักย์นะครับ แล้วก็มาเขียนกราฟนะครับ มีตัวนำชนิดใดนะครับ เหมาะกับการทำสายไฟมากที่สุดนะครับมีทั้งหมดอยู่ สี่ ชนิดถูกไหมครับ เห็นไหมมีความต่างศักย์เขาวัดความต่างศักย์กับกระแสนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเอาความต่างศักย์เนาะนะครับ จากสูตรนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ R เท่ากับ V หาร I นะครับ ถ้า V หาร I เห็นไหมครับ เอา V หาร I ตัว V หาร I นี่แหละก็คือค่าความชันนะครับ ถ้าชันมากแสดงว่าตัวต้านทานนะครับ R มากนะครับ ถ้าชันนิดเดียวนะครับ อันนี้คือตัวต้านทานน้อยนะครับเนาะนะครับ เราเอา V หาร I นะครับ ซึ่งเขาพอตกราฟมาให้แล้ว เขาเขียนกราฟมาให้แล้วนะครับ มันก็คือค่าความชันของกราฟนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนมาในคณิตศาสตร์แล้วนะครับ ค่าความชันของกราฟนะครับ ถ้ามีความชันมากนะครับ แสดงว่า R มาก ถ้ามีความชันน้อย แสดงว่า R น้อยนะครับ ถ้า R น้อยนะครับ ตัวเลือกใดนะครับทำสายไฟนะครับทำสายไฟก็ควรนำไฟฟ้าได้ดีถูกไหมครับนำไฟฟ้าได้ดีก็ควรเลือกหมายเลขสีนะครับ เลือกตัวนำที่สีนะครับนำไฟฟ้าได้น้อยๆนะครับ เพราะว่าไฟจะได้ไหลได้สะดวกถูกไหมครับแบบข้ององูครับข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับ วงจรไฟฟ้าเป็นดังต่อไปนี้เขาบอกว่าหลอดไฟแต่ละหลอดมีความต้านทาน สาม โอห์มนะครับ มีความต้านทาน สาม โอห์ม มีกระแสไฟฟ้า สิบห้า แอมแปร์ ความต่างศักย์รวมจะเป็นเท่าไหร่นะครับเนาะนะครับ กระแสไฟฟ้าอันนี้ก็คือขนานนะครับ ขนานถูกไหมครับอ่าเป็นการต่อแบบขนาน ขนาน V เท่ากัน นะครับ V เท่ากัน ฉะนั้นนะครับเรามาหานะครับของหลอดไฟนะครับ แต่ละหลอดมีความต้านทาน สาม โอห์มนะครับ แล้วก็มี I เท่ากับ สิบห้า นะครับ จาก V เท่ากับ I คูณ R ครับ I ก็คือ สิบห้า แอมแปร์ R คือ สาม นะครับ R ก็คือ สาม เนาะนะครับปึ๊บ สาม สิบห้า สาม เป็น สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ฉะนั้นนะครับ แต่ละหลอดมัน V เท่ากับ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ซึ่งเรารู้มาแล้วว่า เฮ้ย ขนานนะครับ V เท่ากันนะครับ ทุกตัวนะครับ V รวมก็เท่ากับ V หลอดที่หนึ่ง เท่ากับ V หลอดที่สองนะครับ มันเท่ากัน ฉะนั้นนะครับ ความต่างศักย์รวมก็เท่ากับ สี่สิบห้า โวลต์เหมือนกันครับ ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ วันใดที่เป็นวันน้ำตายนะครับ คำว่าวันน้ำตายก็คือวันที่นะครับ แรงนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ต่างกันไม่มากนะครับ น้ำขึ้นกับลงนะครับ ต่างกันไม่มากนะครับ ขึ้นกับลงนะครับ น้ำขึ้นลงต่างกันไม่มาก เราเรียกว่าวันน้ำตายนะครับ มันเกิดจากแรงชื่อว่าแรง tidal นะครับ แรง tidal ตรงนี้นะครับ แรง tidal ตรงนี้นะครับ อ่า มันเกิดจากดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์นะครับ อ่า ดวงจันทร์ และก็โลกนะครับ มันตั้งฉากกันนะครับ มันตั้งฉากกันนะครับ แรง tidal ตรงนี้นะครับ ส่งแรงนะครับ หากันน้อยนะครับ ทำให้น้ำขึ้นกับลงต่างกันไม่มากนะครับ มันก็คือช่วงที่นะครับ ดวงอาทิตย์นะครับ ดวงจันทร์โลกตั้งฉากกัน ก็คืออยู่ในช่วงขึ้น แปด ค่ำ แล้วก็แรม แปด ค่ำครับ ตอบข้อกอไก่ครับ ข้อ ยี่สิบห้า นะครับ ประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ และก็ออสเตรเลียตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ ถ้าประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ออสเตรเลียจะเป็นฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ มันจะเป็นตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราจำฤดูของโลกนะครับ ก็จะมีผลิ ร้อน ร่วง แล้วก็หนาวนะครับ มีผลิร้อนร่วงหนาวนะครับ อันนี้ก็คือสมมุติอันนี้คือโลก อันนี้คือแกนโลกเนาะนะครับ แล้วคือก็คือดวงอาทิตย์นะครับ นะครับ ถ้าสมมุติว่าซีกโลกเหนือหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์นะครับ ซีกโลกเหนือหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์นะครับ ซีกโลกเหนือก็เป็นหน้าร้อน ในขณะเดียวกันซีกโลกใต้หันหลัง หันนะครับ หันหนีดวงอาทิตย์ก็จะเป็นหน้าหนาว ในขณะที่ถ้ามันหมุนต่อครับ หมุนต่อนะครับ จากร้อนนะครับ ถ้านะครับญี่ปุ่นนะครับ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ส่วนซีกโลกใต้นะครับ มันก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับ มันจะตรงกันข้ามเนาะนะครับ ตอบข้อขอควายครับนะครับ ผลิร้อนร่วงหนาวนะครับ ร้อนนะครับ ร้อนกับหนาวตรงข้ามกันนะครับ นะครับ มุมมันจะตรงข้ามกันนะครับ ร้อนกับหนาว ส่วนผลิกับร่วงก็จะตรงข้ามกันนะครับ ถ้าซีกโลกใต้นะครับ อ่า ซีกโลกเหนือเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ซีกโลกอีกซีกโลกหนึ่งก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ ข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ กราฟแสดงจำนวนประชากรดังนี้นะครับ จำนวนประชากรกับเวลาเนาะ ความสัมพันธ์ของ เอ บี ข้อไหนถูกต้องนะครับ เห็นไหมว่า เฮ้ย A เพิ่มขึ้นนะครับ A เพิ่มนะครับ A เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกัน B ลดลงนะครับ A ลดลง B เพิ่มขึ้นนะครับ แสดงว่านะครับ อ่า A เป็นปรสิตนะครับที่อยู่ใน B อันนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ด้วยกันมันน่าจะถ้าลดลงก็ต้องลดลงด้วยกันถูกไหมครับ เออ มีโอกาสที่แบบอันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ ได้ประโยชน์ A ได้ประโยชน์จาก B นะครับ อ่า อาจจะยังไม่ถูกถูกไหมนะครับ ได้ประโยชน์นะครับ ถ้ามันได้ประโยชน์ด้วยกันนะครับ มันน่าจะไปด้วยกันนะครับ A ได้รับประโยชน์จาก B นะครับ A และ B พึ่งพาอาศัย ถ้าพึ่งพาอาศัยนี่มันต้องไปด้วยกันนะครับ A เป็นผู้ล่า B เป็นเหยื่อนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ถูกไหมครับ เพราะว่านะครับ ถ้า A เพิ่ม B ลดลงนะครับ เนาะนะครับ A ลดลงนะครับ B เพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ล่ากับเหยื่อนะครับ ส่วนข้อขอไข่นะครับ A ได้รับประโยชน์จาก B นะครับ A ได้รับประโยชน์จาก B มันก็นะครับ ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเนาะว่า A ได้รับประโยชน์ไหมนะครับจาก B แต่แน่ๆนะครับ ถ้าตัวหนึ่งเพิ่มตัวหนึ่งลดมันน่าจะอยู่ในภาวะผู้ล่านั่นเองนะครับ กับข้ององูครับ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เขาบอกว่าหากขาด A ไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ อ่ะ นะครับ สมมุติ A ขาดไป ไม่มีใครกิน F กับ D ถูกไหมครับ ถ้า A หายไปไม่มีใครกิน F กับ D ฉะนั้น F กับ D ก็น่าจะมีจำนวนมากขึ้นนะครับ ตอบข้ององูครับ ไม่มีใครกินมันไง ก็เลยเยอะขึ้นนะครับ มีปริมาณเยอะขึ้นนะครับ ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตใดนะครับ ผู้ผลิตนะครับ เห็นไหม ทุกตัวนะครับ มากิน E นะครับ ฉะนั้น E น่าจะเป็นผู้ผลิตนะครับ แล้วข้อคอควายครับ เห็นไหม F D C กิน E หมดนะครับ ฉะนั้น E น่าจะเป็นผู้ผลิตนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า ครับ แบคทีเรียในปมรากถั่วมีความสัมพันธ์กันแบบนะครับ พึ่งพานะครับ เขาเรียกว่าไรโซเบียมเนาะ แบคทีเรียในปมรากถั่วมันชื่อว่าไรโซเบียมนะครับ นะครับ เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพานะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ อิงอาศัยอันนี้บวกศูนย์ล่าเหยื่อไม่ใช่ ปรสิตไม่ใช่นะครับ ข้อ สามสิบ นะครับ ในทะเลทรายมีอูฐ กระบองเพชร แล้วก็งูหางกระดิ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้คือความหลากหลายนะครับ ชนิดใดนะครับ อูฐนะครับ ในทะเลทรายมีอูฐ มีกระบองเพชร มีงูหางกระดิ่งนะครับ มันคือความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตครับ มีหลายชนิดในระบบนิเวศนี้นะครับ ในระบบนิเวศทะเลทรายนะครับ ตอบข้อคอควาย แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ของระบบนิเวศนะครับ ก็จะเป็นระบบนิเวศบนบก ระบบนิเวศในน้ำนะครับ ระบบนิเวศป่าดิบชื้น อันนี้คือความหลากหลายของระบบนิเวศ ส่วนความหลากหลายของพันธุกรรมนะครับ ก็คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิต หนึ่ง สมชว หนึ่ง สิ่งมีชีวิตนะครับ มีหลายสายพันธุ์ นะครับ เช่น สุนัขก็มีหลายสายพันธุ์ ลาบราดอร์ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ นะครับ ไซบีเรียน ฮอกกี้ อันนี้ก็คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตมีหลายสายพันธุ์นะครับ เขาเรียกว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับ มีหลายสายพันธุ์ นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอควายครับ